สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนที่ไฟสลัวจะมีใครที่กลัวฉันไหม ใครที่ใจไม่ถึงใครที่ไม่กล้าพอก็ขอ ให้กลับบ้านไปนอน ค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้มีฉันที่เป็นผีจะกลัวไหม ฉันเป็นผีฉันเป็นผีเป็นผีที่ขโมยหัวใจ ใครไม่รักจริงระวังตัว ในตอนกลางคืนอย่ายืนคนเดียวระวังตัวระวังตัวด้วยนะ กู กูกู กู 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 พอบอกว่าฉันเป็นผีเธอก็คงจะตกกระจาย ได้ยินก็คงวิ่งหนีเธอแทบจะตกกระได เธอลองมองฉันสักนิดแล้วเธอจะตกอยู่กลางใจไม่ใช่เล่ห์ไม่ใช่กลแค่ความซุกซนและสดใสฉันไม่ใช่แอนนาเบลที่หล่อจนขนหัวลุกแต่ก็เป็นแบบที่น่ารักเรียกว่าพูดน้อยไข่มุกมีเพียงรอยยิ้มและเสียงเพลงที่หลอกให้เธอได้ลุกที่หลอกให้ลุกไข่มักอ่ะหลอกให้รักไข่มุก ในตอนกลางคืนอย่ายืนคนเดียวระวังตัวระวังตัวด้วยนะ กู กูกู กู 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 ผีหลอกเขาว่าน่ากลัวแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงสักทีคนหลอกนี่สิน่ากลัวเห็นมาเต็มๆตั้งหลายหลายทีแต่ผีที่แสนน่ารักยิ่งเห็นยิ่งรักยิ่งอยู่ตรงนี้มาเร็วมาให้หนูหลอกและหนูจะบอกรักนะทุกที สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ Khaimoog CNY ค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับเพลงแรกนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ชื่อว่าเพลง Go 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 The Little Ghost นะคะ ซึ่งเป็นเพลงซิงเกิลที่ สาม ของหนูเองนะคะ ก็ปล่อยไปแล้วประมาณ น่าจะสักประมาณ สอง ปีที่แล้วในช่วงฮาโลวีนนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะไปฟังก็ฟังได้เลยนะคะ ที่ช่อง YouTube Khaimoog CNY นะคะ เอาละค่ะ ก็เราก็ยังไม่จบกับเอ่อเรียกว่าอะไรนะธีมฮาโลวีนนะคะ เพราะว่าเพลงที่เราจะร้องต่อไปนี้ก็เกี่ยวกับฮาโลวีนเหมือนกัน ถ้าทุกคนพูดถึง Ghost พูดถึงผีใช่ไหมคะ ทุกคนจะต้องต้องตายก่อนถูกไหมซึ่งเพลงต่อไปที่เราจะร้องนะคะ ก็คือเป็นเพลงที่ชื่อว่าตาย แต่ไม่ได้ตายธรรมดา ตายทั้งเป็นด้วยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปฟังเพลงต่อไปได้เลยค่ะ เสียเงินทองไม่ได้ หากจะหามันคงไม่สาย แต่จะเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจล่มละลาย คงคิดถึงคำนึงแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช่วงครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนแทนไฟรักเขาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันนิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายซะก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป หากจะหามันคงไม่สาย แต่จะเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจล่มละลาย คงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเขาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เมื่อ กี้น่าจะเพลินไปหน่อยนะคะ ลืมเลยว่าต้องร้อง แต่ทั้งเป็นฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันได้แต่รอวันให้ฉันนั้นตายซะก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป เอาละค่ะไปสนุกกันต่อเลยนะคะกับเพลงคุณและคุณเท่านั้นค่ะ อยากกินน้ำจัง แต่ไม่น่าจะทันแล้วมั้ง <laughs> งั้นร้องไปก่อนแล้วกันนะคะ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังมาบ่อยเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหน คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมน่ะเจอมาบ่อยก็เข้ามาคบแล้วก็จากไป ผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจ เหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหน คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้า คุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมคะ น่ารักจริง น่ารักจริง โอ้โอ้ วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ได้เลิกกินน้ำสักทีนะคะ ขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ เอ่อเรียกว่าสามเพลงเนาะ ก็ ถือว่าเหนื่อยอยู่พอประมาณเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ หนูก็มีอีก น่ารักมากสวัสดีค่ะ ก็มีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ ที่เราจะมาร้องให้กับทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ เป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดของหนูที่เพิ่งปล่อยไปเองนะคะ ชื่อว่าเพลงไม่ได้เจ้าชู้นะคะ ก็ถ้าใครไม่ฟังก็สามารถฟังได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ไข่มุก CNY เลยนะคะ K H A I M O O G แล้วก็วรรค C N Y ตัวใหญ่นะคะ โอเค หนูเชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมไปฟังเพลงต่อไปแล้ว แต่คนที่ยังไม่พร้อมก็คือหนูนั่นเองนะคะ หนูขอหายใจแป๊บนึง โอเค พร้อมแล้วค่ะ ถ้างั้นไปเจอกันเลยนะคะ กับเพลงสุดท้ายค่ะ ไม่ได้เจ้าชู้ค่ะ ใครก็มองว่าฉันมันคนใจง่ายแบบว่าใครคุยคนไหนแหละ ฉันก็รู้สึกในส่วนลึกแค่เพียงต้องการคนที่ชัดเจน ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ใครก็ได้แค่วันไหวคนใส่ใจและคนที่ดูแลหัวใจแพ้ ก็แค่น่ารักกับฉันแค่คนเดียว ไม่ใช่คนใจร้ายและไม่ได้เจ้าชู้ถามเพื่อนดูดิหรือถามใครเธอก็รู้ฉันอยากเป็นที่รักไม่อยากเป็นที่พักแชทคุยกันอย่างหนักแล้วสักพักเธอก็หายไม่เอานะ เธอรักกับฉันแล้วเธอต้องแน่ใจ ไม่ได้เจ้าชู้แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครแค่ใจมันอ่อนไหวเวลาใครเขา take care ขอบคุณที่ทำให้รู้สึกแต่ ขอเธอเข้ามาอย่าหายไป อาจดูเจ้าชู้แต่สุดท้ายก็เลือกเธออย่าทำให้ฉันพลาดรักใจเสียเวลาและเธอต้องทำให้ฉันรู้ว่าที่เธอเข้ามาเพราะชอบฉันจริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ใครก็ได้แค่วันไหวคนใส่ใจและคนที่ดูแล เพียงแค่นี้ ก็เข้ามารับหัวใจฉันได้ เลย I'm not a mean girl, I'm not the type to flirt. I'm a friendly person. You can tell anybody if you truly know me, and if you truly love me, you don't let me on radar and you are gone. ไม่เอานะเธอรักกับฉันแล้วเธอต้องแน่ใจ ไม่ได้เจ้าชู้แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครแค่ใจมันอ่อนไหวเวลาใครเขา take care ขอบคุณที่ทำให้รู้สึกแต่ ขอเธอเข้ามาอย่าหายไป อาจดูเจ้าชู้แต่สุดท้ายก็เลือกเธออย่าทำให้ฉันพลาดรักใจเสียเวลา เธอต้องทำให้ฉันรู้ว่าที่เธอเข้ามาเพราะชอบฉันจริงๆ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ มา ไม่ได้เจ้าชู้แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครแค่ใจมันอ่อนไหวเวลาใครเขา take care ขอบคุณที่ทำให้รู้สึกแต่ ขอเธอเข้ามาอย่าหายไป อาจดูเจ้าชู้แต่สุดท้ายก็เลือกเธออย่าทำให้ฉันพลาดรักใจเสียเวลาและเธอต้องทำให้ฉันรู้ว่าที่เธอเข้ามาเพราะชอบฉันจริงๆ และเธอต้องทำให้ ฉันรู้ว่าที่เธอเข้ามาเพราะรักฉันจริงๆ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ น่ารักมากน่ารักมากขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสี่เพลงในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะฟังเพลงอื่นๆของหนูไม่ว่าจะเป็น cover หรือว่าซิงเกิลของหนูนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ ที่ช่อง YouTube Khaimoog CNY นะคะ แล้วก็มีไอเอ่อ Instagram นะคะไข่มุก underscore cny ค่ะ TikTok km underscore cny นะคะ แล้วก็เพจ Facebook ไข่มุกชนัญญาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เพลงเมื่อกี้เพลงไม่ได้เจ้าชู้นะคะ มี challenge ให้เล่นด้วยใน TikTok นะคะ มีทั้งแบบท่าเต้นหรือว่าแบบจะไปถ่ายเล่นๆ เป็น speed up ก็ได้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนไปเล่นกันเยอะๆนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่งานหน้าสัปดาห์นี้ทุกอ้อขอบคุณค่ะ ลืมนะคะว่า ขอบคุณค่ะก็ฝากด้วยนะคะ เป็นเอ่อตอนนี้หนูกำลังถ่ายทำนะคะ ละครทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เรื่องมนต์รักแม่กลองนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย